สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติงนะครับ วันนี้ไปหยิบวัตถุมงคลที่อายุนานแล้วเหมือนกันอีกองค์หนึ่งมานะครับ เป็นพระ รูปเหมือนนะครับ เนื้อผงหลวงพ่อคิง วัดถลุงทองนะครับ รุ่นหนึ่งร้อยปีนะครับ สร้างโดยเสด็จองค์ชายใหญ่นะครับ จำนวนการสร้างเนื้อผงองค์นี้ก็แค่ หนึ่งพัน องค์เท่านั้นเองนะครับ น้อยมากนะครับ แค่พันองค์เท่านั้นเองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นเนื้อผงสามเหลี่ยมเงี้ยนะฮะ ผงที่ใช้ในการสร้างเนี่ยก็จะเป็นผงธูปกรรมฐานนะครับ บวกกับผงของวัดเขาอ้อ แล้วก็ ดินกากยายักษ์นะครับ เมื่อก่อนผมจำได้ว่าตอนที่ผมเก็บไว้เนี่ยไม่มีรอยลานนะครับ สิบกว่าปีผ่านมามาเปิดดู ปรากฏว่า เจอรอยลานเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย คงจะเป็นการแห้งแล้วก็แตกลานไปตามอายุนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อน เป็นยัน องค์พระนะครับ แล้วก็มีอักขระห้าตัวนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ เนี่ยนะครับ มีคราบว่านขาวๆขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ ดินกักยายักษ์ถ้าเกิดคราบว่านก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อคิง นั่งอยู่ครับ ท่านเกิดพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้านะครับ ถ้าร้อยปีรุ่นนี้ก็จะสร้างตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ท่านมรณภาพตอนอายุ หนึ่งร้อยสี่ปี หลังจากสร้างไปสี่ปีก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ท่านก็ละสังขารไปนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นท้ายๆของอายุท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไซส์ดูนะครับ เก็บไว้เป็น สองจุดสี่ นะครับ ใต้ฐานก็ หนึ่งจุดเจ็ด นะฮะ เดี๋ยวลองเอียงๆดูกันนะครับเพื่อน นี่ด้านหน้านะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ก็มีความหนาพอสมควรเลยนะครับ หนาก็ ครึ่งเซนเลยนะครับเพื่อน สี่มิลกว่าๆนั่นนะ มีความหนานะฮะ ใต้ฐานก็เรียบนะครับ องค์นี้พิเศษนิดนึงเท่าที่ผมสังเกตนะครับผมเจอมวลสารเหมือนเส้นสายสิญจน์นะครับ โผล่ยาวมาเนี่ยนะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย สมเด็จองค์ชายใหญ่นี่ท่านสร้างพระให้กับอาจารย์นำ แล้วก็หลวงปู่ทวดอาจารย์ทิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หลวงพ่อคิงนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ พระสายใต้เนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมีอยู่ประมาณสักสามองค์มั้งฮะที่แบบ ได้สัญลักษณ์ภปรติดไว้ที่เหรียญนะฮะก็จำน่าจะมีหลวงพ่อแช่ม นะฮะแล้วก็อาจารย์นำปีหนึ่ง ปีสองศูนย์นะฮะแล้วก็มีพ่อคิงปีสองหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิภาคใต้ที่ โด่งดังอีกท่านหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะสังเกตนะครับเพื่อน เผื่อเพื่อนๆเจอนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคิงนี่ก็มีเยอะมากนะครับแต่ที่ฮิตๆนี่ก็น่าจะเป็นเนื้อบ้านเชียงหลังภปรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ค่อนข้างสร้างจำนวนเยอะนะครับก็เลยกระจายสู่ มือนักสะสมได้มากหน่อยนะครับ แต่เนื้อว่านเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะครับ ถือว่าสร้างน้อยนะครับพันองค์เนี่ยน้อยมากๆนะครับ ถึงมือแค่ไม่กี่คนก็หมดแล้วนะครับเนี่ยนะที่ผมบอกเพื่อนเหมือนมีสายสิญจน์โผล่มาเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับ บังเอิญเปิดเจอแล้วก็เลยถ่ายเก็บไว้นะครับเผื่อไว้ชมกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ ลาไปด้วย พระว่านกากยายักษ์ผงธูปกรรมฐาน หลวงพ่อคิง วัดถลุงทองร่อนพิบูลนะครับนครศรีธรรมราช รุ่นร้อยปีสร้างโดย สมเด็จ องค์ชายใหญ่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ